สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องฮักแพงลำเพลินโชว์ Official นะคะ
ไม่มีโชว์
เอาขอโทษ
บ่เป็นหยังนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ฮอดงานแล้ว แต่ว่า อั่นแวะ CJ ก่อนเพราะว่ามื้อนี้หน้างานก็ก็เป็นวัดแม่นบ่อาจจะแบบบ่มีบ่ค่อยมีของขายหรือเปล่าเราก็ซื้อไปตุนไว้นะคะในเต็นท์นะ
แม่ค่ะ
แน่
นี่นะคะ
สวัสดีครับเอ้ยได้แอดมิน
คุณแม่แหม่ม
ได้แอดมินใหม่แล้ว
อุ๊ยอยากสั่งน้ำแข็งขอของเลยบัด
ฟังเลย
บ่ได้สั่งสามเดือนแล้ว
คิดว่าสิขึ้นหรือลด
อุ๊ยคิดว่าขึ้น
ขึ้นนี่ดี
อุ๊ย
ขึ้นโลหนึ่งขึ้นเกือบสองโล
โอ้ยสี่สิบสามนึง
ขึ้นสองโลพู้นน่ะ
ให้มันหอดสี่สิบห้าไป
ขึ้นสองโล ที่หาพอดีขนาดจิ้งเขาเล็กเลยดิ
หานั่นซอยแหน่หานั่นซอยแหน่
หาหยัง
อั่นหม้อต้มไฟฟ้าไหม
มันสิมีอยู่บ่ ใน CJ นี่ติ
พี่คะ มีหม้อต้มไฟฟ้าไหม มี นี่ไง เห็นบ่หม้อชาบู อ๋อเป็นหม้อชาบู
เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
ต้มมาม่ากินไหม หรือว่ามันได้บ่ได้บ่
มันต้มได้ ใช่ มันต้มได้
นี่มันเป็นจั่งซี้
ต้มได้ นึ่งได้
เอานี้ค่ะ
เอาอันนี้ออกนี่ก็ต้มได้ปิดฝา
เพื่อเพื่อพี่ๆ เดี๋ยวมื้อแลงเราจัดปาร์ตีกินมากินอั่นมาม่า
กินมาม่า
ในเต็นท์แล้วก็ไปเอามาม่าอุ๊ยบ่คันนี้
อืมมาปะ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 
น่ารัก มามามาหมูได้
เอา
เออ เอาไปไหนบ่ได้แค่โดนแล้ว
อุ๊ยได้สองอันเลยค่ะ แกะเอาได้บ่
นี่คือยืนเลย
ฮะ
นี่คือยืน
พุ่นแล้วแล้วก็เหลือมาม่า
เอาไม่ได้กาแฟ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีกาแฟอยู่หนีทางไหนถึงย่างหา
มันบ่แม่นกาแฟสิมีจั่งใด
เอาไปยังวันนี้เป็นหัวก๋วยเตี๋ยวก็เลยย่าง
อืมซื้อไปเบิดแพง
อร่อย อันนี้อร่อย
กินหลายคนไง
เอาอีกคัน
เอารสใด
ไข่เค็ม
ไม่ไข่เค็ม
โอเคไหม
มันบ่มีไข่เค็ม
นี่นี่รสนี้อร่อย
นี่นี่เอา
สิเอาไหน แต่ว่าอันนี้มันสิบห้าบาท แต่อันนี้สี่สิบสามบาทหลายห่อห้าห่อ เอาก็แล้วแต่ อันนี้ดีกว่า
อันนี้แหละ
อันนี้บ่
บ่ได้ขี้งกเลยเดะ
ไม่เราก็ต้อง อันไหนประหยัดได้ก็
ซื้อไว้ ไปละ
แม่เรามีน้ำร้อนไหมเราต้องซื้ออันนี้ไปไว้
น้ำโค้กบ่
เอาถ้ากินรอบเดึกแหม
เออก็แล้วแต่
นี่เด้นี่ซื้อหม้อไปต้ม
บ่เรามีกันน้ำร้อนอยู่
บ่แม่นนี่คือหม้อต้มแบบต้มกินคาเลยไหม
สิกินอิหยัง
มาม่า
แล้วอย่างเราบ่อิ่มสิเอานั่นเด็ผัวเจ้า เรียกว่าถึงมันนะพอเติมยางมาพอดีเลยว่านั่นเด็ผัวเจ้า
เนี่ย หาอันนี้แหมอุ๊ยมีเฉย
นี่แพงอันนี้อยากกิน
อยากกินติมันคืออิหยัง
อืม เค้กลอดช่อง
มันแซ่บบ่
อร่อย อุ้ยเสียว
เอาเอาอิหยังกันแน่ มันเออ มันซื้อได้ มันค่ากันได้บ่สองชิ้นหกสิบไหม
บ่ได้
มันราคาเดียวกันเดะ
เออว่ะ น่าจะได้ เบิ่งอันนี้ เอาเพิ่งแบบเอื้อยบ่ได้เข้า CJ CJ โดนมากแบบของเยอะขึ้นมากเลยอะ
ไม่ มันแล้วแต่สาขา
หรอ
เอาบ่ เอาหยัง
อันนี้เหรอ
ซื้อไปถ้ากินนำก็ได้อุ๊ยขายน้ำแข็ง
มันขากันได้บ่ต้องไปถามเขาแต่อันนี้มันเป็นขนมปังมันบ่แม่นเค้ก
บ่ได้ก็ เอาเป็นหยังมันชิ้นละสามสิบห้าบาทให้กินอันนั้น
หึ
อันนี้คือหยังอ๋อว่าเบิ่งให้แหน่โอ๊ยมันเป็นบักพร้าวเว้า
เนี่ยแนวกินผู้เฒ่าจ้ำกับข้าวเหนียว
เออเออ
ฮ้อนๆไปจ่ายเงิน
ให้หน้าปกให้แหน่
มันเป็นซอง
อืม เสร็จแล้ว
น่ะเป๊ปซี่เป๊ปซี่เดี๋ยวเขาออก
ตุนขนมบ่
เขาต้องตุนเด้เพราะว่าหน้างาน
ไม่มีอะไรหรอ
มันมีแนวขายอยู่แต่แบบว่า มันจะออกไปซื้อไม่ได้ไหมข้างนอกอะ ออกไปซื้อบ่ได้
เอาหยัง
ข้างนอกไปจ่ายเงิน
เอาก็บ่เอาตะกร้าเนาะ
ใช่ไหม
นะคะ พอบ่ล่ะตะกร้า
ไปเอาขนมคืนนี้พี่เอิญอยู่ด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่รอดูได้เลยขอเบิ่งหน้าเจ้าได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนสวยไปเลือกขนมนะคะ
โอ้ยมึง หน้าแบบซีดมากเลย ผมกับพับเลย
นี่มาซื้อไป เพื่อการอยู่การกิน
เอาอย่าง
หมวย
อันนี้ค่ะ
ก็
เอามันก็ดีมันมีขวดน้อยความ
อืม
เอาอย่างแพง
เอาหยังได้เบิด
กินน้ำบ่ ไปกินกับ
บ่
เอาอยากกินหยัง
ขวดใหญ่
อืมเออ
ให้เลือกก่อน
นั่นน่ะ
เอา เอาหยังมาให้ก็กินเบิด
อันนี้กัน
อันรสนี้บ่แซ่บ
นั่นเอา เลือกบอกว่าเอาอย่างก็ได้
ขวดสองบาท
อันนี้อันนี้
เอาเอาอันที่มันบ่คันคอได้ลูก
นี่บอก
มันคันเบิดแล้วนี่มาม่าแต่ในใจบ่แซ่บเดะ
นี่บอก โอ้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกิน
นี่นี่คอสนี่คออือ
นี่นี่อันนี้ อันนี้เป็นคันคอ แต่อันนี้ได้หลาย
อันนี้ก็ อันนี้ก็รสกุ้งสไปซี่คันคอ
สาหร่าย
นี่อันมันบอกพันคอนี่
อันนั้น
อันนี้ยำกินลิงมันบอกพัน
อยากกินอยากได้เอง
อันนี้ได้เยอะ
ได้
ซื้อเพราะว่าปริมาณ
เออ มันได้หลาย
อืมปริมาณมันได้หลาย
ไปพอแล้วเอาไป
เอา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 คืออะไรนี่กล่อง
หม้อต้มต้มมาม่า
บ่ ต้มมาม่า
มาม่าไปต้มกินคาหม้อ
อ๋อ มันมันบ่คือเอาน้ำร้อนใส่แม่นบ่
มีตะเกียบเอาตะเกียบ
ตะเกียบ
ไปแต่ในใจอุ๊ย นี่บ่โซนนี่นี่เด้
นี่บ่
เออ
อันนี้เนาะ
แม่นช้อนน่ะเออช้อนน่ะมักบ่มีเพราะว่าเวลากินข้าวครัวมักบ่มีช้อนคันแบบนี้ล้างเดะ
อืม
แบบนี้ได้ล้างลูก
เรามีแนวล้างเดะ
ก็เอาแบบนี้
เออเอาไว้นั่นล่ะไป
อันน้อยบ่
อันใหญ่
เออ
อันนี้ มันมีสอมเลยนี่
คันซั้นบ่ต้องเอาตะเกียบเอาแค่นี้แพ็กหนึ่ง
เอาแต่เอาแต่นี้ก็ได้เออตะเกียบบ่ต้องเอา
นะ โอเคค่ะ ขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะคะ เจอกันคืนนี้ที่งาน
อันนี้
วัดห้วยนกฮูกพะนะ วัดห้วยอิหยังก็พ่อ
อันนี้คือเอาไปฝากน้องเด้
วัดหุวัดอิหยังวัดหูหูนกบ่
เจ๊แหม่มโอ้อัน
วัดห้วยฮูนก
เอาไปฝากเพชรจ้า
อันนี้ก็เอาไปฝากน้องเด้
บ่มีห้วยลูก
โอ๊ย เอาไปโลด
เออ
บ่มีห้วย
ฝากนอนอยู่ในท้องแม่
เดี๋ยวมันมาอ๋อเรียก
วัดหูนก
วัดห้วยฮูนก
มากิน
บ่มีห้วย
อันนี้
บ่
ของมันมาแต่ว่าเยสกิน
เออ ไม่มีห้วย
แต่เห็นเห็นในเฟซหนูบ่ค่ะ หนูพิมพ์ว่า เจอกันที่วัดห้วยนกฮูกพะนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
ห่วยนกหู
น่าดีเนาะ
ดาราช่อง